บ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา
สวัสดีค่ะ
ที่นี้น้ำขึ้นบนหลัง
วันนี้ก็มา ที่วัดแครายนะคะ
คา น้ำตาไหลคลอสอง
มาทำบุญวันเข้าพรรษานะคะ
น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง
วันที่ยี่สิบกับวันที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใครจะมาทำบุญนะคะ
เสียง
ใกล้ๆวัดแครายนะคะ เชิญได้เลยนะคะ
เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วม
อันนี้ปุ๊กทำไปแล้วนะคะ
เสียใจด้วย
ปักธงไปแล้ว นี่
เพราะต้องพบ
ยังน้อยอยู่นะคะ
จน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบค
อันนี้ก็จะเป็นที่ประดับ
พื้นนา
มีแต่เสียงเพลง
ก็ล่มไรแตงก็จมเสียหาย
อันนี้คณะกรรมการวัด แมนบอก
เหมือนคนหมด
ปึ๊บ
หมดตัวแล้วนะแก้ว
ขอเชิญวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ทำบุญเข้าพรรษาเนาะ
ที่ต้องผิดหวัง ชอกช้ำ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กรกฎานะคะ
ปล่อยให้น่้ำท่วมตายดีกว่า
นี
น้องอยู่บ้าน
เราก็มาทำบุญเข้าพรรษากัน นี่นะคะ ต้นเทียน
ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา
วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย
ไม่มามองพี่
เก้า ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ใครผ่านมาก็ มาทำบุญร่วมกันได้นะคะ นี่นกยุง นกยุงยังไม่มีตังเลย นกยุงมีตังยี่สิบบาท นี่นะคะ
น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำ พี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านนอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักครา ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา
บุกฝากไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะไปนู่น
ไม่มามองพี่บ้าง
ค่ะเราก็ อุ้ย เดินมาเรื่อยๆนะคะ จะว่าจะไป ปะครับปะครับ ทำไม ตัดต้นไม้หมดเลยอ่ะ ตัดต้นไม้ อุ้ยภาพมันสั่น นี่ ต้นโพต้นใหญ่ โหต้นไม้ ต้นไม้ไม่ไม่หายไปไหนหมด
อะไร
ต้นไม้หายไปไหนหมด
นกจิก
นกจิกกินหมด
เออจิกกินหมดเลย
นกพิราบกินหมด
เออไปถ่ายทำไมล่ะมึงก็ไปถ่ายนู่นไปถ่ายต้นไม้นู่นอ่า
โอ้โหดูต้นไม้ไปหมดเลย ต้นไม้ตัดหมดเลย ดูสิ ถามคณะกรรมการคณะกรรมการบอกนกพิราบตัดต้นไม้หมดเลย <laughs> นก นกพิราบนกพิราบ นกพิราบจิกต้นไม้ตายหมดเลยเหรอเขาบอก เหรอ ดูสิเลยต้องมาอยู่ที่พื้นเลย เห็นไหม ก็ให้มันแตกใหม่นะคะ ให้แตกใหม่ มา นกเขาร้องเอ้ยนกพิราบร้องไง ไป เขาตัดหมดเลย แต่แตกแล้วนะคะแตก แตกใบแตกยอดแล้ว ดูน้ำตก โอ้ เห็นน้ำตกไหมเอ่ย เรามานี่เราต้องไป ดูหน่อไม้วัดแครายมีหรือเปล่าเดินไปดูหน่อไม้กัน เดี๋ยวฝนตกมันก็ แตก ทีเนี้ยไม่ค่อยร่มรื่นเลย นี่นะคะ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะที่วัดแครายทำบุญเข้าพรรษานะคะ ผู้ใดว่างหรือใกล้ สถานที่วัดแครายก็ขอมาเชิญทำบุญกันได้นะคะ นี่นะคะ ต้นโพเจ็ดสี ใครนับได้เจ็ดสีมั่ง นี่ นับได้เจ็ดสีไหมเอ่ย ต้นไม้ ต้นไม้ไอ้นี่อ่ะ เว้ย กังหัน ไม่มีลมเลยนะคะ กังหันเลยไม่นี่เลย ดูขี้เมฆ ฝนจะตก นี่ บัว อันนี้บัวไหว้พระนี่นะ อุ๊ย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  เตะหิน บัวไหว้ บัวไหว้พระ บรรยากาศดีมาก แต่มือปุ๊กอะไม่อยู่นิ่งเลย ขยุกขยิก ขยุกขยิก สั่น นี่ก็บัว น่าจะเป็นบัวไหว้พระสีชมพู ใช่ไหม นี่ บัวไหว้พระ ออกดอกเดียว นี่ ค่ะ เขาก็ตัดต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้นมันแก่แล้วก็เลย ตัดให้มันแตกใหม่นะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่าเอาไว้นั่งพักผ่อนจิตใจก่อนนะคะ บัวกำลังขึ้น บรรยากาศก็ดีนะคะเนี่ย ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศที่วัดแครายนะคะ เตรียมสถานที่จัดงานวันเข้าพรรษานะคะ ทำบุญวันเข้าพรรษานะคะ ดอกนี้ก็ดอกสี โอ้ยนี่ บัวใกล้จะพ้นน้ำแล้ว อันนี้บัวพ้นน้ำแล้วครับ มีปลาหางนกยูงด้วย ค่ะ ปุ๊กขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า